สวัสดีค่ะวันนี้นายเก้ามาบุกตึกสาทรนะคะ Legacy เชิญค่ะเข้ามาดูเลยว่า Legacy Space จะน่าเข้ามาน่าขนาดไหน นี่เข้ามาเลยก็เจอตรงนี้เลย อันนี้เดี๋ยวแคปเป็น ถ้าถ่ายเป็นรูปมันไม่ได้หรอก อะไรจ๊ะ อ๋อ อุ้ย เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวแคปเอง ไปฝั่งนู้นไง
แนะนำตู้ก่อนเครื่องดื่มก่อน
ตรงนี้จะเป็นนานาเก้าอี้คาเฟ่ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะวันนี้ จะสั่งใหม่
โดนแล้วไม่ใช่
อร่อยมากเอ้ยชาเขียวยังไม่ได้ลองเลย
อร่อยมากบอกเลย
เออเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะสั่งเนี่ย
อันนี้มัทฉะลาเต้
เออแล้วอันไหนอร่อย
ออกใหม่ อร่อยทุกแก้วอ่ะ
เออเดี๋ยว ไปถ่ายตรงเพราะเรายังไม่ได้ไปถ่ายตรงนู้นเลยที่โค้ชปูชอบถ่ายเราไปถ่ายด้วยกัน
ได้ ไม่ได้นำอาหารเลยเหรอ
หมดยัง เอามันหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ขายตอนนี้เปล่า
ส่วนอาหารก็เป็นคลีนฟู้ดนะคะอร่อย มากๆที่มาทานประจำเลยก็จะเป็นตรงนี้คั่วกิ้งอกไก่แต่เห็นโค้ชป้อมแนะนำว่าอันนี้อร่อยนี่สลัดโลใช่ไหม
Healthy food
best seller เลย
อกไก่
อกไก่ ยัดไส้ผักขมอดกินอันนี้ไงไหนบอกว่าหมด
อกไก่ผักโขม หมดอันนี้ภาพ
อ๋ออันนี้ภาพค่ะ
นี่ขนม
อันนี้ขนมเพื่อสุขภาพนี่อันนี้ก็มีอะไรอ่ะ
อันนี้คุกกี้ ไป present เครื่องกาแฟหน่อย
นี่มีเครื่องกาแฟนะคะกาแฟ400,000 อร่อย
400,000 เครื่องทำกาแฟ
คาเฟ่เซเว่น
ตู้น้ำคอลลาเจน
นี่ตรงไหนคะนี่มีตรงนี้เป็นน้ำคอลลาเจน น้ำลิ้นจี่รสชาติอร่อยไม่หวานไม่ฝืดคอนะคะทานแล้วทำให้ผิว bling bright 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 ได้แบบนี้นะคะ ส่วนมุมตรงนี้มาตรงนี้ก่อนมาตรงนี้นี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่เรียน Academy ของเรานะคะเป็น
Co-working space
Legacy Space ที่มาเป็นเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วอะทุกทีป้อมมา
ฮะ ก็ไม่ได้มาออฟไลน์ไงก็ไปออนไลน์แทนอยู่บ้าน
อ๋อ ไปไปถ่ายตรงนี้กันตรงนี้นะ ถ่ายภาพเดี๋ยวพี่แคปเองก็ได้เนาะหรือว่าจะถ่ายภาพให้เดี๋ยวไปก็ได้ อ้าวมันเป็นอะไรเป็นผ้าค่ะนึกว่าเป็นกระจก นี่เป็นผ้า ตอนนี้ก็เป็นห้อง meeting
ใช่
ค่ะ นี่เป็นไงคะ work space ของ Legacy
Co-working space
working space ของ Legacy น่าอยู่ เหมาะสำหรับเข้ามานั่งทำงานของนักธุรกิจ Legacy มากๆเลยค่ะ
She's a good girl on the outside, but a bad girl when the mood's right. In the moonlight, she becomes this naughty little thing. She's exclusive, she's elusive, but with him she's so inclusive. She's a giver, but only when fulfilling all his needs.
Yeah, she's got those pretty eyes, but behind them lies thoughts of him and I. She can't seem to fight feelings that she knows she's gonna have to feed.
คลิปอวยพรค่ะเพราะดิฉันเป็น
อ่ะ
FC ของน้องเขานะคะ
เขาได้แล้วเขาได้แล้ว
เขาไม่ใช่ได้อะไร
ฮะ ได้แล้วเข็มด้วย
อ๋อ ใช่20 มกรารีบอร์นไอดอล
อีบอยดอน10ได้แน่นอนค่ะ
ได้ไปเที่ยวเก็นติ้งด้วย
เขาได้แล้วค่ะ
ก็ใช่ฉันยังไม่ได้ไง
เหลือเราค่ะเหลือเราคุณจะไปไหมจะไปไหม
ไปค่ะไป
ไปนะ ไปนะ สัญญา สัญญากับน้องกี้แล้วนะว่าต้องไปนะ
เออไป
สุดยอด motivation เลย
ขอบคุณค่ะไปให้ได้